สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาพบกับบอนสีสวนลุงโยง <laughs> เรา
ชะชะ
เรามาดูบอน
เออน้ำผึ้ง
เรามาดูบอนแล้วก็มาขอถ่ายด้วยค่ะพอดีบางตัวที่เจนจ้ายังไม่มีนะคะ วันนี้จะพามาดูพระนครค่ะ สวยไหมคะ นครลุงโยงไปใหญ่มาก นี่นะคะ ส่วนนี้คือนางไหม มาเรามาดูลักษณะของบอนสีพระนครนะคะ เขาบอกกันว่าบอนสีพระนครแผงมาจากนางไหมนะคะ มันแบบถ้าผ่าไปผ่ามามันก็จะแผงเป็นพระนครเลยตั้งชื่อใหม่เป็นพระนครนะคะ มีช่วงหนึ่งคือราคาแรงมากสูงมากอ่ะ พระนครใบจะกลม กลมนะคะ กลมแล้วก็ผ่าสีแดงกับสีเขียวของเขาเนี่ยมันจะคนละครึ่งนะคะ ครึ่งซีกนะคะ ดูกระดูกค่ะ กระดูกพระนคร ถ้าฝั่งนี้เขาเป็นสีเขียวกระดูกเขาจะสีเขียวนะคะ ถ้าฝั่งนี้เป็นสีแดงกระดูกก็จะสีแดงนะคะ นี่ให้ดูให้ดูใบใหญ่ๆ บางคนจะสับสนว่าเป็นนางไหมหรือเป็นพระนคร นี่นี่คือนางไหมนะคะ นางไหมกระดูกสีแดงนะคะ พระนครกับนางไหม ก้านดำทั้งสองชนิดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบอนชนิดเดียวกันนะคะ แผงมาแล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะคะ นางไหมกระดูกจะสีเขียว ป้ายก็ไม่เหมือนกันค่ะ อย่างนางไหมเนี่ยจะป้ายไม่เหมือนกัน ป้ายตรงนี้มั่ง ตรงนี้มั่ง นี่ใบเล็กๆ ใบเล็กของเขานะคะ นี่ส่วนนี้ก็เป็นพระนคร ใบใหม่เกิดมาก็จะกลมเลยค่ะ กลมเรียวยาว สะโพกหูกว้างนะคะ สะดือออกเป็นสีแดงค่ะ นี่นะคะ กระดูกของเขาจะชัดเจนมากเลย เทียบให้ดูสองตัวนะคะ นี่ลงเลี้ยงบอนได้สวยมากใบใหญ่ <laughs> ไม่มีพระนครตอนนี้ไม่มี <laughs> เนี่ยเผื่อใครมีที่บ้านจะได้เปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่าพระนครกับนางไหม มันคือตัวไหนกันแน่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เอาพระนครกับนางไหมมาให้ดูค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่สนสนใจ อยากรู้ชื่อบอนตัวไหนก็สามารถทักแชทมาถามกันได้ตลอดนะคะ เผื่อถ้าเจนจ้ารู้จักก็จะบอกได้เลย ถ้าไม่รู้จักก็จะไปถามคนอื่นให้เนาะโอเคค่ะ วันนี้ก็พารู้จักกับบอนสีพระนครกับนางไหมพอหอมปากหอมคอเลยค่ะ ก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ